วัสดี คนพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องผาง Khoey Pakton เด้อน้อง คอยมันผาง ช่อง Khoey Pakton พี่น้องยินดีต้อนรับทุกคนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มาหาอยู่หากินพี่น้องมาเปิดคลิปอยู่นี่ละในป่านี่เมื่อกี้นี่ขอยยิงไก่นะ สามลูกบ่ถืกจักลูก ฮ่าที่เราบินไว้ขนาดเลย ยิงไก่ขวาพี่น้องไก่ป่านะบ่ถืก เอาวันนี้จะพาเขามาจอบกระหอกพี่น้อง ใบไม้หล่นเหลืองงามงามเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกัน เสียดายพี่น้องเอ้ย เสียดายกระหอกเอ้ยบ่แม่นเสียดายไก่พี่น้อง ยิงบ่ถึกนะ นี่ ใบไม้มันเหลืองเหลืองแล้วพี่น้อง โอ้ย มันอยู่ไกลโพดยิงบ่ถึกนะ ใบไม้หล่นหมดละ เจอ เคยยินกระหอกแดงอยู่นี่นะ หลายปีก่อนนะ กระหอกแดงอยู่นี่หลายหลายเมื่อก่อนนะ วันนี้มานี่ สิบโมงครึ่งแล้วพี่น้อง สิบโมงครึ่งแล้วบ่เห็นหยังเลยนะเห็นไก่ตัวเดียวนะห้องเก๊กๆเข้าไปเลยไก่ ไปมาบินหนีไปซะ ไป เดี๋ยว อากาศหนาวแล้วเนี่ย ใบไม้มันหล่นแล้ว ค่อยน่าจะดักซุ่มอยู่เมื่อกี้นี่นะ ค่อยดักซุ่มอยู่ไก่มันอาจจะย่างเข้ามางอนะ มันก็ย้านจะบ่ได้ ความอยากได้นี่โอ้ย ก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้เนาะ เคยยิงกระหอกแดงอยู่นี่ ต้นนี้ ปีนี้บ่เห็นละ มาสวยพอละ มันซ้ำยิงไก่ ยิงไก่นี่ป่าแตกนะกระหอกหนีเบิดนะ อ่าตัว มาพ้อบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดพกอันน่ะเฮ็ดพกอันกวางหรือว่าฟานนั่นนะพี่น้องนี่ว่าบ่อนหนังเขาเจ้านะ เห็นหอยเขาเจ้าอยู่ได้โอ้ตอนนี้มีฮอดกันไดพี่น้องกันไดขึ้นอืมอ้าวเจอโซ่พี่น้องเห็นว่าโซ่ว่าโซ่ปลาโซ่หัดต้นไม้จะหักโซ่เขาเจ้ามามัดไม่ทราบเหมือนกันพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ามาพกกวางนะบ่เห็นกระหอกจักตัวเลยกระหอกมนก็บ่เห็นบ่มีวี่แววเลยนี่อืม อะไรบ่มานหยังเลยบ่เนี่ยบ่เห็นหยังเลย มาสวยละใบไม้ก็เหลืองเบิดละหล่นเบิดละย่างไปเขาเขาแคบเขาแคบเขาแคบละบ่เห็นกระหอกแม้แต่ตัวเดียวเลย ไปไสเบิดน้อ เอฟ ซี ข้อยนี่นอนเบิดแล้วบ่ฝากกดติดตามช่อง Khoey Pakton นี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยจักสิเฮ็ดคลิปแบบใดล่ะ คนจั่งสิเบิ่งไปเห็นคลิปบ่าวเฮียงคนหากินป้าเราเอาหยังลงกับคนหุ่มพึกหุ่มพึกคนรอลงนี่ คนรอผู้บ่าวเอาคลิปหยังลงเบิ่งนะบ่เบิ่งเลยน้อยใจแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปมิดจัดพี่น้องบ่มีคนเบิ่งดอกหรือว่าเฮ็ดคลิปดราม่าบ่คนจั่งสิเบิ่งอ้าเสียดายไก่ว่ะยิงไก่บ่ถูกยิงตั้งสองสามลูกบ่ถูกจักบาทใส่หลับตาตัวเองยิงไก่เมื่อกี้นี้บ่ถูกเนาะ กระหอกก็บ่เห็นนะ ยิงไก่สามลูก ป่าแตกกระหอกมิดจัดเลยกระหอกก็ได้ ว่ากระหอกแดงไปใส่เบิดวะ เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้ใบไม้ก็บ่มีละ เหี่ยวละ ข้อยลงคลิปเฮ็ดคลิป ข้อยเฮ็ดตาม ที่ความสามารถของข้อยล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะ ข้อยก็ธรรมชาติบ่ได้ไปกด ให้ไผแหละ คันไปกดไปเบิ่งให้หมู่นี่ ก็หน้าที่ข้อยก็ถูกตัดลง ข้อยก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยัง เพราะว่า กำลัง จะผ่านพี่น้อง อีกหนึ่งพันกับหนึ่งร้อย โอ้ยยนต์บินมาหยังอย่างนี้ คือว่าได้ยินเสียงไก่ฮ้อง ย่างมาก่อนแล้ว โอ้ยคือ บินมาหยังนี่เนาะ คือบ่บินไปเขมรพู้นเนาะ ได้ยิน ได้ยินสเสียงคือเสียงไก่ฮ้องว่ะ โป๊กบาทหนึ่งก็อยู่บ่ไกลๆเติบเดะ ไปชมก่อนครับ ข้อยก็สิไล่จักสิบนาทีเนาะ บ่มีคนเบิ่งแล้วก็จะมอดละ ได้ยินคือเสียงไก่มันฮ้องทางพู้นล่ะ ทางที่ข้อยยิงพู้นน่ะ กระรอกบ่เห็นแม้แต่ตัวเดียว จักไปไสเบิด สิบโมงปลาย ใกล้สิฮอดสิบเอ็ดโมงแล้ว เออ มิดจัดเลย โชคหมานนี่แม่ มาหาอยู่หากินบ่ได้มาลบหลู่ไผเด้ เฮ้ย บ่เห็นกระฮอกจักตัว กวางก็บ่เห็น ยิงไก่ตัวเดียวสามลูกบ่ถึก เมื่อก่อนนี่กระฮอกอยู่นี่หลายหลาย เดี๋ยวนี้จักไปไสเบิด กะเล็นก็ยังบ่เห็น หายา เสียดายพี่น้อง ยิงไก่พลาดนะ ยิงอยู่สามลูกบ่ถืกจักบาทเลย เสียดายแท้เสียดายว่าไก่ตัวบักใหญ่นะ ไก่ขัวนะ บ่ได้ยินเสียงเลยบัดนี้ มิดจัดเลย กระฮอกก็มิด กระฮอกก็มิด บ่เห็นหยังเลย ย่างจนเมื่อยละ ธรรมดายามนี้กระฮอกมันจะลงหลุมแล้วพี่น้อง เล่นบ่เห็นนะ มิดจัดเลยเนาะ ยิงไก่บ่ถึกนะ ป่าแตก สิไปนั่งพกมัน จะไปนั่งหกอยู่แถวนี้นะ ได้ยิงแล้วพี่น้อง เป็นจังได๋ โกนกระฮอก โกนกระฮอกพี่น้อง โอ้ย มันขึ้นมาลงไง เฮือน เฮือนกระฮอกอะ เขานี่ จอบอยู่พี่น้อง สิไล่จากสามสิบนาทีเด้อนะ นั่งพกคอ เสียดายไก่กันนะ มีดยัดแล้วเนี่ย ยังไง กอกแดงมันมักมาแถวนี้ก็จักไปใส่เบิดเลยเนาะ บ่เห็นหยังพี่น้อง ปลาน้อยๆนี่แตกแล้วต้องก็ยิงไก่บ่ถือนะ ยิงไก่สามบาทบ่ถือจักบาทเด้ ก็หอกกระเม็ดเลยกระแตกระเม็ด คือสิบ่ได้หยังดอกพี่น้อง ลมก็พัดมาเวียๆไก่ก็บ่เห็นอีกเห็นตัวเดียวนั้น ติดยัดเลย อ้อไก่บ่ออกมาเลย เสียงห้องก็บ่มีห้องอีกไก่อะ ยิงสามลูกบ่ถือจักบาทเลย ไผเว้า ว่าสิบสอง เบอร์สิบสองนี่ยิงแล้วมัน ไปคือกระด้งนี่ว่าซั่น มันบ่แม่นดอกพี่น้อง เคยยิงไก่บ่เห็นว่าสิไปคือกระด้งเลย บ่ถือ ไปไกลๆ จักสิเฮ็ดคลิปอิหยังดีพี่น้องเอ้ย ลงคลิปอิหยังไปก็บ่มีคนเบิ่งนะ อืม เอา ข้อยสิปลด อันน่ะปิดไลฟ์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันน่ะ แบตเตอรี่ข้อยสิเบิดแล้วนะ ฝากกดติดตามข้อยแหน่ ฝากช่อง Khoey Pakton แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอขอบอกขอบใจสำหรับผู้ที่ เข้ามาติดตามและเบิ่งข้อยเบิ่งคลิปจนจบนะ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ข้อยก็ยังบ่ผ่านสร้างรายได้ดอก ยังประมาณ พันกว่า ชั่วโมงครับ หนึ่งพันกับหนึ่งร้อยพี่น้องพันเอ็ด ชั่วโมงจะสิฮอดสี่พัน ยังบ่รู้ว่าสิผ่านบ่บ่นะ เอา บ๊ายบายทุกคน